นี่นะดูนะใส่ไปฟลึบเห็นไหมครับดูดิความเหลืองมันไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหมฝั่งเหลืองอันนี้ที่เป็นของ Nikon ดูดิแสงสีน้ำเงินมันหายไปเลย เลนส์แว่นตาของ Nikon จะดีแค่ไหนวันนี้ชมกันเลยครับถ้าเราพูดถึง Nikon นะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้จักกันในนามของกล้องใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ย Nikon นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตกล้องเลนส์นะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Nikon เนี่ยผลิตเลนส์แว่นตาด้วยนะครับซึ่ง Nikon เขาก็มีความเชี่ยวชาญทางด้าน optic นะครับหรือว่าเรื่องแสงและเลนส์เนี่ยอยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกที่เขาจะผลิตเลนส์แว่นตาครับวันนี้ผมจะมีเลนส์ตัวหนึ่งของ Nikon มาให้ดูกันนะครับเป็นเลนส์ blue นะครับซึ่ง blue ของ Nikon ตัวนี้เนี่ยจะดียังไงเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเป็นเลนส์ blue ของ Nikon นะครับชื่อว่า Nikon Pure Blue UV นะครับก็เป็น Index เริ่มที่ 1.6 นะครับก็คือเป็นแบบย่อบางมาแล้ว1 step นะครับคราวนี้เนี่ยแล้วไอเลนส์ blue เนี่ยมันดีกว่าค่ายอื่นยังไงทำไมเราถึงต้องอยากได้ Nikon เรามาดูกัน Nikon นะครับเขาก็ให้เครื่องนี้มานะครับเป็นเครื่องที่เอาไว้ test ว่าเลนส์ปกติกับเลนส์ blue ของ Nikon เนี่ยมันดียังไงเราไปดูกันนะนี่เขาให้มาพร้อมกับไอตัวที่ใส่เป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะนี่นะครับเลนส์อันนี้มันจะถูกแบ่งครึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดลองกันนะครับอันนี้คือแสงสีน้ำเงินนะถ้ามองในกล้องก็จะเห็นว่า นี่ปิดนี่ไม่มีแสงปุ๊บเปิดอันนี้จะมีแสงสีน้ำเงินอยู่นะครับเราแค่เอาเลนส์เข้าไปใส่นะครับฝั่งหนึ่งเป็น Nikon นะครับฝั่งนี้ฝั่งที่เหลืองๆเนี่ยฝั่งนี้เหลืองๆเป็น Nikon นะครับส่วนฝั่งที่สีขาวนี้เป็นเลนส์ blue ธรรมดานะครับนี่นะดูนะใส่ไปฟลึบเห็นไหมครับฝั่งเหลืองอันนี้ที่เป็นของ Nikon ดูดิแสงสีน้ำเงินมันหายไปเลย นะครับแต่อันเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นเลนส์ธรรมดานะครับ conventional lens นะครับก็จะมีแสงสีน้ำเงินอยู่นี่ของ Nikon นะเดี๋ยวผมออกให้ดูใหม่ ปั๊บอันนี้คือแสงที่มันเท่ากัน <coughs> แล้วใส่เข้าไปปั้ง นี่ของ Nikon แสงสีน้ำเงินหายไปมันว้าวมากนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงคุณสมบัติอื่นๆของเลนส์กันว่านอกจากที่มันกันแสงสีน้ำเงินได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยนะครับ Nikon Pure Blue UV ตัวนี้เนี่ยต่างจากตัวอื่นๆตรงที่เขาใส่เทคโนโลยี Diamond Booster เข้าไปนะครับก็คือเทคโนโลยีที่จะทำให้เลนส์เนี่ยมันเหลืองช้านะครับปกติแล้วเนี่ยเลนส์ blue ข้อเสียคือมันเหลืองใช่ไหมแต่ของ Nikon ตัวนี้ความเหลืองนี่จะน้อยมากและใส่เทคโนโลยีนี้เข้าไปเพื่อให้เวลาที่เราใช้เลนส์ไปนานๆเนี่ยเลนส์มันจะเหลืองน้อยกว่าที่อื่นนะครับและมากกว่านั้นก็คือใส่ coating มาจัดเต็มถึง12ชั้นนะครับเป็น nano coating นะครับที่จะมีพวก coating ลดรอยนิ้วมือการไฟฟ้าสถิตอะไรพวกนี้นะครับก็เป็น coating พื้นฐานแต่ว่าใส่มา12ชั้นถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัว ESPF นะครับ ESPF เนี่ยจริงๆก็จะมีแบรนด์ของ Essilor นะครับแต่ Nikon ก็มีเทคโนโลยี ESPF มาด้วยนะครับคราวนี้หลายๆคนก็น่าจะงงว่า ESPF คืออะไรนะครับ ESPF เนี่ยคือเทคโนโลยีที่ป้องกัน UV นะครับอย่าง Nikon เนี่ยเขาให้ ESPF มาถึง 35 นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่แว่นตัวนี้ใส่เลนส์ตัวนี้เนี่ยเราจะกัน UV ได้มากกว่าคนปกติถึง 35 เท่า ว้าวว้าวมากๆเลย คราวนี้เนี่ยสิ่งหลักๆที่เราจะต้องตัดสินใจของเลนส์บลูนะครับก็คือความใสคราวนี้มาดูกันว่าไอเลนส์ Nikon ที่เขาบอกว่ามันใสใสใสเนี่ยมันใสจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ผมเอาเลนส์จริงมาเทียบให้ดูเลยนะครับว่าเลนส์ของ Nikon เนี่ยมันใสจริงหรือเปล่าแป๊บหนึ่งครับอ่ะเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเลนส์ธรรมดานะครับนี่เป็นเลนส์บลูธรรมดาเดี๋ยวถ้ายกอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมเทียบกับตัวสีขาวให้ดูนะจะเห็นได้ว่ามันติดเหลืองนะครับอันนี้คือเลนส์บลูธรรมดานะเดี๋ยวเราไปดูของ Nikon กันบ้างนะครับเดี๋ยวแกะเลย นะฮะนี่เห็นปะดูดิความเหลืองมันไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นเลนส์ที่แบบสีขาวตรงมากแต่ว่าอันนี้สีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเปิดไฟแล้วไฟมันสะท้อนกับไอตัวกล่องอันนี้นะครับแต่มองจริงๆแล้วเนี่ยมองด้วยตาเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Nikon Pure Blue UV เนี่ยใสกว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มีความบางกว่าเลนส์ทั่วไปด้วยนะครับอ่ะคราวนี้สรุปเลยแล้วกันว่า Nikon Blue UV เนี่ยทำไมเราถึงควรซื้อนะครับ1ก็คือมีเทคโนโลยี Diamond Booster นะครับที่จะทำให้เลนส์เนี่ยเสื่อมสภาพช้ากว่าเลนส์อื่นๆนะครับ2คือมี coating 12 ชั้น Nano Coating นะครับเยอะมาก 3 ก็คือสีเนี่ยแทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับเป็นเลนส์ที่มีความใสมากๆ 4 ก็คือตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ aspheric หรือว่าแบบที่มันมุมมองค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับความบิดเบือนด้านข้างเนี่ยจะน้อยกว่าเลนส์อื่นๆนะครับและ 5 คือป้องกันแสงสีฟ้าดีมากนะครับดีกว่าค่ายอื่นๆหรือว่าเลนส์อื่นๆที่ในราคา rate เท่าๆกันเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับถ้าใครสนใจเลนส์ Nikon นะครับก็ติดต่อมาได้ที่กิฟเกรดแว่นตานะครับวันนี้เนี่ยผมเกรดรัฐวิทย์ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย